Role model ของศิลปิน T-Pop แต่ละคนจะเป็นใครบ้าง ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ พวกเรา Pretzelle อิมค่ะ ไอค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วมีเยอะมากเลยค่ะ อย่างของอินเนี่ยก็จะชอบศิลปินเกาหลีใช่ไหมคะ ถ้าช่วงนี้ก็จะชอบลีไฮค่ะ ที่เป็นศิลปินเดี่ยว เพราะว่าเขาแบบ ร้องเพลงเพราะมากๆเลยก็เลยชอบค่ะ
ของไอก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าให้ต้องเลือกช่วงนี้เนี่ย ก็มีแบบว่าเจฟซาเธอร์ค่ะ เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาค่ะ ตุ้ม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 ก็แบบ <laughs> สุดยอดชอบมากค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายคูดเกิร์ลค่ะ ที่ชอบมาก ๆ ก็จะมี ไอ ยู แล้วก็ Ariana Grande ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ๆ ทั้งคู่เลย เขาสร้างสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ออกมาแบบ inspire ผู้คนมาก ๆ แล้วอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
สวัสดีครับ เอ็ม Zero ครับ
ค่ะ ไมกุ๊กค่ะ
มาจากอ่า What the Duck แล้วก็ Milk บี เค เค ครับ Role Model เหรอครับอ่าผมชอบ Michael Bublé ครับผม
โอ้ถ้าสมัยนั้นน่าจะชอบเป็น พี่ปามี่ค่ะ
ชอบฟังแจ๊สฟังอะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่านักร้องแจ๊สในในช่วงที่เราเด็กๆ เรารู้จักอยู่คนเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็เคยมาทัวร์ที่ไทยด้วยแล้วเราเราชื่นชอบอะไรเงี้ยครับ
เขาดูมีเอกลักษณ์ดีอะค่ะ แล้วก็แบบว่าดูเป็นตัวตนของตัวเองดีประมาณนี้ค่ะ
โบค่ะ
อิมค่ะ
มาร์ค เอ็น ซี ที หรือว่าเจนนี่แบ็คพิงค่ะ
ของอิมเป็น บี ที เอส ค่ะเพราะรู้สึกว่าเขาแบบพยายามกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมเบนซ์นะครับ กิติทัศน์จาก Kicks Record ครับ
สวัสดีครับ ผมกันชลีจาก Kicks Record ครับ
ไอดอลของผมเหรอครับ คาโตะลิปตาครับ
ของผมนะครับ พี่แทนลิปตาครับผม